ตัวปักพระตาเทวดาล้วนแต่มาปกปักรักษาหมู่เฮาได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขเดี๋ยวเราจัดสถานที่เรียบร้อย
ถอยเลยถอยเลยเสื้อเกเสื้อเกเล่นเลยคุยถอยเลยถอยเลย ขึ้นมาขึ้นมา สามแถวสี่สี่แถวลงมาเนี่ย
มามาลุยแถวเนี่ยมาลุยแถวกัน
อนุโมทนาบุญ ร้อยใจเจ็ด
ดอยหล่อมาแล้วเนี่ยครับนะครับพระอเนชาวรปัญโย วัดอ่างสลุงแม่ระมาดจังหวัดตากนะครับ พระ ครูวิภาสวรคุณนะครับวัดดงป่าหวายดอยโลพระครูวิธานกัลยาณกิจวัดห้วยไร่ทุ่งหัวช้างนะครับปูนนะครับพระสงฆ์รัตนัยอำเภอเมืองเชียงใหม่พระครูปริยัติรัตนโชติวัดร่องปูเวียงป่าเป้าเชียงรายพระครู
ขีนางมาโนกัมมังปณิติเตปะทาขีนา ขีนา นาลาวังวิจัยโยโหวิจัยยันตุชัยยะมังกะเลอปะลังเกตาปะลังเกติเสปโน โตจะสุยิทังพระมจาริสุปาทักขีนางกายกัมมังวาจากัม
เหลืออีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้เอายอดฉัตร
ปะโตปะโมตติสุนักขตังสุมังคลังสุ